ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น GTA กันนะ เป็น GTA ในมือถือนะก็จะเป็น ของปลอมนะครับ ซึ่งในคอมผมก็มีนะ กด F ซึ่งหนีนะครับมันจะควบคุมยากนะครับยากนะเครื่อง ไม่นิดหน่อยอะยากมากเลยนะครับ ในโทรศัพท์นะ ซึ่งมันแข่งกันนะอย่างคน เอา คนละหนีเหรอคนละหนี คนละหนีเหรอ เลือกปืนเนี้ย นี่ ซ้ายปุ๊บ ใครตาย ใครตายอ่ะใครตาย ใครตายอ่ะ ใครตายแล้วน่ะ ผมยิงโดนไหม ไม่รู้ใครตาย ไปแล้วผมวิ่ง แล้วผมวิ่ง ผมวิ่งอ่ะ เนี่ย ไปไปไป let's go กดดีเปลี่ยนมุมมอง มันจะนิ่งๆหน่อย โอ้ ซึ่งแบบอันเนี้ย บอกเลยนะเป็นรถที่ เกาะถนนใช้ได้เลยนะ แต่ผมขับมันไม่ดีไง ในคอมนะครับมันก็จะเป็นแบบ WASD นะก็ ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่เท่าไหร่ ไม่ได้แย่ โอ้โดน ตายเลยเดี๋ยว โดนไม่เลย ผมขับหนีเอา นี่ผมกด
A trail of devastation and no clear idea what happened or why. Police don't know if this means drug wars between Hispanic gangs have reignited.
โอเค หาย
Or if this was simply a deal or an altercation gone terribly wrong.
The smuggling of weapons from the U.S. into Mexico has transformed the Sonora
แล้วผมชนไง
Into a war zone. Traffickers, including Mexican gang
โกดไรเดอร์ไอ้สมัครเลย อ๋อรถติดไฟอ่ะ
Clashing over supply routes.
แดมแดมแดม
Heavily marketed new hardware is just
รถติดไฟไปไป
At a fever pitch.
คนที่ตูดรถระเบิดอื้อหือ
ไปแต่เช้าเลยเมื่อวาน
รอเกิดใหม่
ไปแต่เช้าเลย
ไปไหน
ไปซื้อ
ไม่รู้ เดี๋ยวมาเล่นต่อเล่นต่อเมื่อกี้นี้ซื้อกับน้องหนึ่งครับเอาปืนพกแล้วกันปึ๊บปืนเบาๆปืนเบาๆเล่นในโทรศัพท์บอเม็ดเดียวล่วงนะ ยังไม่รู้ตัวอีกสามถ้ายังไม่รู้ตัวนะครับ ผมจะยิงเลยสามสองยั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 งรอคุณผู้หญิงด้านซ้ายมือผมเดี๋ยวยิงด้วยสองไปไมเคิลนะครับ ไมเคิลเป็นคนดีไมเคิลคนดีกว่าแชทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกแชท F4 มันเป็นแชทอะเราจะไปดูศพกันดีกว่านะครับไปเลยไปกันเลย พวกเลยศพน่าดูจัดอะเกมเรื่องความรุนแรงด้วยนะ ไม่รู้ว่ากล้องผมแรงเป็นอะไรหรือเปล่าดูดิเซ็นเซอร์ได้ไหมเนี่ย ไม่เซ็นเซอร์กันครับเพื่อเป็นการเสี่ยงนะไปทำช่องใหม่เอารถพยาบาลไม่มา ไม่ใช่พยาบาลไม่ใช่พยาบาลโอ้โหไอ้นั้นโดนแล้ว อุตส่าห์ยิงต่อหน้า ใช่ไหม ยังไม่เสร็จใช่ไหม มอง ไม่มองตาย ถือว่าเตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะ ดูศพก่อนหนีครับ ดูศพก่อนหนี โอ้โห แล้วถ้าตายมันแบบเท่จัดอะ ยิงแล้ว ที่ผมจะแอบนะครับ กดซื้อกดซื้อแอบ ซื้อแอบ แอบตำรวจในเนียนมาก ตำรวจไม่รู้อะบอกเลย แล้วมันก็จะมีเวลาด้วยนะครับ มีเวลาให้ นี่ ส่วนมากเขาจะไปทางนี้กันครับทางนี้ มอบครับ ผมมอบ ผมมอบ ผมไม่มี มอบนะครับ ถ้าเรามอบโดยที่เรามีปืนอยู่ นั่นแหละ เหลือศูนย์หมด เพราะผมเคยเล่นมาก่อน แต่ตอนนี้เป็นเล่นในเวอร์ชันโทรศัพท์เนาะ นี่ วิธีการทำให้ได้ กลับมาเหมือนเดิมใช่ไหม ไม่เกี่ยวนะครับ แชทกบ FC ไม่ใช่นะ เฮ้ย พี่มอไซค์ว่ะ ก็ผมชอบรถมอไซค์
I need that bike.
โอ้โห
Damn it!
แล้วโยนแรงจัง
Fucking idiot! Oh, no, fuck.
ถ้าจะเอารถก็เอาไป ไม่ว่าไม่ว่า บอกให้เอารถไง นี่ จอดไหมล่ะไอ้เหี้ย ไม่ขอโทษครับที่ใช้มา จอดไหมล่ะ อย่าซ่ากับไมเคิลนะ เดี๋ยวไมเคิลจะ ต่อยฟันหลุดครับ ถ้ามันเหลือศูนย์แบบนี้แล้วยังไม่นี่มันก็แสดงว่าเหลืออีก1 นาทีนะ ก็ ผมจะจบคลิปแล้วกัน ผมพักก่อนจะจบคลิปเลย ไม่ตายเลย จะทำให้ตัวเองตายให้ดู วิธีการง่ายๆ easy ไม่เหมือนใคร เดินปุ๊บ ชื้อ กดจกล้อ นี่ไงยกล้อ ยกล้อ ไปเลย เอ้า ตายเลยภารกิจยังไม่สำเร็จนะเนี่ย โอเคครับวิธีการ นี่ครับก็จะมาแจก ID กันเลยนะครับหลังจากครั้งที่แล้วนะที่ผมบอกว่าจำไม่ได้นะครับคือผมจำมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น จะเอาเป็น2ตัวเลขนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ไอ้นี่นะ ผมจะโทรไว้ใต้ไอ้นี่นะ ไม่ได้โทรดิ ผมพูดผิด ผมจะ เอา ไว้ใน ใต้คลิปนะครับอยู่ใต้คลิปนะก็ลองไปหาดูนะครับ ใต้คลิปนะก็คือคอมเมนต์นั่นแหละนะครับผมจะไม่โชว์ในนี้นะเพราะคนมาดูก็จะ เขาก็จะไม่ดูอ่ะ นะครับก็ บ๊ายบายครับ